พูดนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โบ๊ท เรา
เออ
จะมาแกะเพลงทะเลใจกันนะครับ
ครับ ตอนแรก
เราจะเริ่มที่คอร์ด E ก่อนนะครับ คอร์ด E จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมาจับที่นิ้วนางจะไปอยู่ที่สายหนึ่งครับ เน้นเบสนิดนึงครับ สายห้า มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ลองฟังดูนะครับ เชิญรับชมและรับฟัง ลองดูครับ เพลงทะเลใจครับ เดี๋ยวนะ
ผิดพลาดครับผิดพลาด
เอ้ยบาย อ๋อเรามาฟังเพลง ผีโลงเย็นครับ
เปลี่ยนเพลงครับเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง
ผม ผมจะสอนเพลงนี้ให้นะครับ
ตอนแรกไงก่อนครับ
ตอนแรกเราจะอยู่ที่นิ้วชี้อยู่ที่เฟสหนึ่งนะครับ
ครับ
นิ้วกลางอยู่ที่เฟสสอง
เป็นคอร์ด C เป็นคอร์ด C ใช่ไหมครับ
ให้เป็นคอร์ด C ครับ
ครับ
คอร์ด C แล้วจะมาคอร์ด F F minor เซเว่น
ครับ
เราจะเน้นช่องที่หนึ่งนิดนึงครับ
เอ้ยเริ่มเลยแล้ว
จะเป็นนี้ครับ
อ๋อนี่ครับ
มาลองเชิญรับชมและรับฟัง
ฟังรับฟังเลยครับรับฟัง อ่าครับ อ่านี่นะครับเราจะมาสอนเพลง นี่คือ intro ของเพลงอย่างเย็นนะครับอ่าแล้วนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ผีโลงเย็นนะครับ เดี๋ยวหนึ่งครับ
ครับ
มีแถมอีกเพลงนึงครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงเซ็กซี่ครับ
อ๋อตอนแรกไงก่อนนะครับ
intro
D ใช่ไหมครับ
ตอนแรกจะเริ่มที่คอร์ด D นะครับ
D แล้วก็ปล่อยเป็น D ซัด ทู ใช่ไหมครับแล้วก็ D ซัด
ใช่ครับ
โฟร์ นะครับอ้าวลองลองดูสิ
นิ้วกลาง นิ้วกลางเราจะไปจับที่สายหนึ่งนะครับ
ครับ
เราจะเอานิ้วก้อยมาช่วยนิดนึง
ครับ
ลองฟังดูครับ ตอนแรกผมจะเล่นเป็นสายแรกก่อนนะครับ
เล่นสายแรกสายเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคครับอ่าลองเล่นตามผมดูครับ
อ่าครับครับ
เชิญรับชมและรับฟัง <laughs> พี่เช่ ลองดูครับ
อ่าครับได้แล้วครับได้แล้วครับ ท่านผู้ชมคงจะเบื่อไอ้เฮียนี่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าลองฟังเพลงผ่านครับเพลงผ่าน
ดังนั้นผมขอจากลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย พอแล้วครับขอจากลาครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวแล้วแล้ว
พอแล้วครับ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 เอาโบ๊ท
ครับ ผมโบ๊ทเชิญรับชมและรับฟังตอนหน้าครับผมครับ
ผมครับ